สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้เจอกันนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะไปชม การทำนาของเชียงตุงนะคะ คือใหม่จะพาทุกคนไปชมภาพมุมสูงนะคะ จากการทำนาทุกๆปีนะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยก็จะพิเศษหน่อยนะคะ จะเห็นภาพมุมสูงเลยนะคะ แล้วก็ใหม่ก็ต้องขออนุญาตนะคะนำเพลงเนาะอาจารย์ ที่แบบ แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะคะ ผู้สาวหนองผานะคะ ก็ขออนุญาตเพลง ที่นำมาประกอบคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ค่ะ แล้วอีกอย่างคือใหม่ก็จะมาเล่าถึงปัญหาในการทำนาต่างๆ ไปชมกันนะคะ Let's go ค่ะ
ผู้บ่าวน้องหานแอบรักนงครานผู้สาวน้องผาถึงจะห่างไกลกันดา บ่มีคำว่าสิ้นหวัง หนทางไกลโค้ง900กว่าโลบ่เคยจีรัง อุปสรรคคือยาพลังเหมือนถูกมนต์คลังให้ใจข้าม ไป
เดี๋ยวใหม่จะพา
อยาก
ทุกคนนะคะมาดูเขยทำนากันนะคะ นี่ทำตึกก้านะคะ พ่อกำลังหว่านก้าอยู่เนาะนี่อยากเป็นเขยเชียงตุงต้องทำนาเป็นนะคะ ดูพี่นนท์นะคะ <laughs> ทำนาเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนั้นไปทำนาหรือว่า ไปนอนแช่ ลมนะคะลมก็คือดินโคลนนะคะ <laughs> เป็นโคลนทั้งโตนะคะเป็นอะไรนะเป็นลมทั้งตัวนะคะ เป็นโคลนนะโคลนทั้งตัวนะโคลนใช่ไหม <laughs> ไม่รู้พูดชัดหรือเปล่านะคะ นี่ ถึงเวลาทำนาปีอีกแล้วนะคะ นี่แม่ทำอะไรไม่รู้เนาะ ส่วนผู้หญิงก็ทำกับข้าวนะคะ ลมเย็นซอยๆฝนตกมา 2-3 วันแล้วเนาะ ฟ้าก็แบบเริ่มแบบสว่างขึ้นแล้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าหว่านตึกกานะคะที่นี่จะไม่ทำเหมือนประเทศไทยเนาะจะไม่แบบ หว่านทีเดียวนะคะแต่ว่าจะต้องทำแบบตึกก้านะคะตึกก้าก็คือจะเอาเป็นเพกๆแบบนี้ก่อนแล้วค่อยไป ถอนก้าแล้วก็ค่อย ไปดำนาอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ต้องหว่านก่อนนะคะเพราะว่าที่นี่มัน ทำแบบนี้ข้าวจะได้เยอะกว่าเนาะอันนี้จะเป็นข้าว ส่วนมากจะหว่านข้าวเจ้านะคะ ทำนาเยอะ ปีนี้ข้าวแพงเนาะข้าวแพงก็ต้องทำอีกนะคะทำเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ <laughs> ไอ้นาข้างหน้านี้ไม่มีคนทำแล้วนะข้างหน้าที่ติดกับนาเนี้ย ไม่มีคนทำแล้วเพราะว่ามัน ที่ผ่านมาตอนที่เป็นโควิดเนาะปิด ประเทศนะคือข้าวถูกมากเลยนะคะข้าวถูกจริงๆเนาะ กิโลละเท่าไหร่เองอะ8 บาท9 บาทเอง อะไรก็ไม่รู้ <laughs> สอง หว่านเสร็จนี่ต้องรอประมาณเดือนหนึ่งหรือเปล่าเดือนหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาก็ค่อย ดำนาถอนกล้าดำนาอีกทีหนึ่งอันนี้จะทำแบบนี้จะได้ข้าวเยอะกว่าที่เราหว่านเลยนะคะหว่านนี่คือมันข้าวมันได้เยอะแล้วก็ อะไรนะคือ หญ้าก็รกด้วยแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้ข้าวไม่ได้เยอะก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะที่เชียงตุงจะทำแบบนี้หมดเลย ไม่มีใครหว่านนะฮะเอาไม่มีใครแบบทำนาหว่านเอาเนาะจะทำเป็นตึกก้าหมดเลยนะคะ โมหวานนะ โมหวานนะ <laughs>
หนาก็บางแล้วหนึ่งกาย
กดตุ้ยละ
ก็นี่ไงไปขนข้าวให้พ่อไง
<laughs>
เสียงมันใหญ่เนี่ย
อาสาแบบขนข้าวไปให้พ่อนะคะหวานไม่เป็นนะคะบางทีเยอะบางทีน้อยอะไรนี่เนาะ คือมือยังไม่ตรงนะคะ
เดี๋ยวมันก็บางเดี๋ยวมันก็หนา
ก็แยงแยงตัวเองอะ เออ ทำไมเป็นดินโคลนทั้งตัวเลยน่ะ
อาบดินโคลนไง
อาบดินโคลนใช่ไหม <laughs> อันนี้ช่วยทำนาหรือว่าไปอาบดินโคลน โอ้ยเป็นเคยเชียงตุงต้องลำบากหน่อยนะ <laughs> ก่อยเลย สมกาดตั้งเตนนาปุ่นวะ
เอาเดี๋ยวก็พ่อมาถึงตรงนี้ไง
ฮะ
มันเขาเสียงตรงนี้น่ะต้องมาส่งตรงนี้น่ะ
ก็คิดว่าไปทางนู้นแล้วก็นั่นไง
เราเป็นเดลิเวอรี่เนี่ยมาส่งถึงที่
อ๋อ
ข้าวมาส่งถึงที่ ไม่ต้องไปไกล
เลลี่เบอรี่อ่ะ ส่งข้าวถึงที่
คำนวณไว้แล้วเดี๋ยวพ่อจะมา ข้าวจะหมดตรงนี้
เหรอ
แล้วก็เอานี่ใส่ได้
เออ
อันนี้ใส่ตรงนี้ จะได้รวดเร็ว แค่นี้
ทำนาเหนื่อยไหม <laughs>
ทำอะไรก็เหนื่อยนะ
ทำอะไรก็เหนื่อยแหละ แต่ทำนานี่มันแค่แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็ได้ตังค์มาก็สบายแล้ว ฮะ พี่ซัง ที่กินก็ใส่กะ ที่กินก็ใส่กะ เออ เดี๋ยวว่านั่น ก็หมายถึงว่าทูนี่เดียวกันกะ อ๋อแม่บอกว่า หว่านก้าวันพุธกับวันศุกร์นะคะดีนะคะก็ดีก็หมายถึงว่าข้าวดีไม่มีแมลงอะไรมากัดเนาะ มันก็ดีนะคะก็เลยต้องหว่านวันพุธกับวันศุกร์นะฮะ ฮะ เอาไปวะเออกวายเลยกวายเลย <laughs> เลลี่เบลลี่นะคะส่งข้าวถึงที่นะคะ ฮะ เป็นเคยน้องพานี่เป็นเคยน้องพาต้องทำนาเป็นนะฮะ <laughs> ไม่เป็นก็ต้องฝึกนะคะ วิธีการปืนก็ต้องแบบ นี่อย่างนี้แบบนี้ ข้าวก็ต้องแช่ไว้ประมาณ 2-3 วันหรือเปล่าแช่ไว้ แล้วก็หมักใส่ถุงไว้ให้มันงอกเนาะมันงอกค่อยมาหว่านนะคะ เดินไปก็ต้องเดินกลับอีกนะ คิดว่าหวานทั้งสองข้างไปทีเดียวเลยไม่ดีแล้ว <laughs> อันนี้ต้องเป็นแบบเทคนิคของใครของมันนะฮะ ได้ชมภาพจากมุมสูงไปแล้วนะคะ มุมสูงเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานรู้สึกพูดแบบกือกะกักนะคะพูดแบบไม่ค่อยชัดนะคะ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้พูดนานเนาะโอเคค่ะก็คือทุกๆปีนะคะก็ยังมีคนทำนาอยู่เนาะแต่ปีนี้นะคะหาคนทำนายากมากเลยนะคะไม่ว่าจะถอนกล้าเนาะราคาก็ขึ้นนะคะราคาค่าแรงนี่ขึ้นเลยนะคะเมื่อก่อนนี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยแบบนี้เนาะ หมื่นไม่ใช่หมื่นกว่าบาทเดี๋ยวนี้หมื่นประมาณหมื่นกว่าจาร์ดเนาะ12,000ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนี้15,000นะคะแค่ทำตึกก้าเองเนาะทำตึกก้าก็คนละ15,000นะคะแล้วก็ รับเหมาแบบถอนก้าแบบนี้เนาะที่เชียงตุงจะไม่ถอนก้าแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นปากเนาะไม่ถอนก้าแบบเป็นร้อยแบบนี้นะคะปากก็คือร้อยเนาะคือที่ถ้าเหลือเนี่ยจะถอนก้าปากเนาะก็คือถอนแบบ คิดเป็นมัดอะนะใครได้มัดใครได้เยอะสุดก็จะได้เงินมากสุดแบบนี้เนาะแต่ที่เชียงตุงอาจจะเหมารวมนะคะก็คือใครจะทำน้อยทำมากก็คือเหมารวมกันทั้งหมดเลยนะคะคือ ปีนี้ก็คือ ค่าแรงค่อนข้างสูงขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ ค่าจ้างดำนาก็แพงขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนนี้ 12,000 ตอนนี้ 15,000นะคะ แล้วก็แพงขึ้นแล้วก็อีกอย่าง คือคนทำนาเนี่ย ไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดนะคะเพราะว่าคือหลายๆอย่างเนาะคือมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะคนทำนาไม่ค่อยมีนะคะแล้วก็ผู้คนเนี่ยหายไปไหนหมดนะคะผู้คนอะ ออกไปทำงานนอกเมืองกันหมดนะคะไม่ว่าเขาเปิดประเทศไทยเนาะก็ไปทำงานที่ประเทศไทยนะคะบางคนก็ไปทำงานที่เมืองลานะคะบางคนเพราะว่า ค่าเงินเขาจะสูงกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองลาแบบนี้เนี่ยค่าจ้างเนี่ยจะสูงกว่าที่เชียงตุงนะคะก็เลยไม่มีคนทำนาเนาะคือจะหายากมากเลยนะคะหานี่หาได้แต่ว่าหายากมากเลยวันนั้นเห็นแม่โทรหาคนมาแบบ เขาเรียกว่าดำนาเนาะนะคะคือโทรคนนี้ก็ไม่ว่างคนก็ไม่ว่างคนนี้ก็ไม่ว่างแบบนี้นะโทรกันวุ่นวายเลยนะคะคนถอนกล้าคนอะไรเนี้ยก็หายากมากเลยนะคะแล้วอีกอย่างนึงคนในเชียงตุงเนาะส่วนมากก็จะไม่ค่อยทำนากันแล้วเนาะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะคะก็ไม่ค่อยทำนากันแล้วก็จะออกไปทำงานที่แบบรายได้ดีกว่าที่การทำนาแบบนี้เนาะอย่างเช่น มันมีทั้งแบบข้อดีและข้อเสียนะคะตรงนี้เนาะไปทำงานนอก คือนอกเมืองของตัวเองนะคะคือไม่ได้ทำนาแล้วเพราะว่าทำนาเนี่ยมันทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งอะไรหลายๆอย่างเนาะ มันไม่คุ้มกับที่เราทำไปแบบนี้นะคะแล้วก็เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็ทำนากันไม่เป็นแล้วนะคะอย่างเช่นใหม่ก็ทำไม่เป็นนะคะ <laughs> บอกเลยว่าอนาคตข้างหน้านี้คือไม่ได้ทำนาแน่นอนนะคะแต่อาจจะทำแบบทำกินนี่อาจจะทำได้อยู่เนาะ หลายๆคนที่เขาไม่ทำนาเขาก็จะไปทำงานเนาะไปทำงานมันก็มีหลายหลายงานนะคะคือ ออกไปทำงานออนไลน์นะคะไปทำงาน เขาเรียกว่าอะไรไปรับจ้างทำนาที่เมืองอื่นอะแบบนี้นะคะที่เมืองอื่นอย่างเช่นไปประเทศไทยบ้างไปเมืองลาวบ้างเนี้ยทำงานออนไลน์บ้างอะไรแบบนี้ทำงานออนไลน์นี่มันอาจจะได้เยอะกว่าการทำงานทำนาเนาะ ทำงานออนไลน์นี่ก็มีหลายอย่างมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานแบบเขาเรียกว่าอะไรเว็บการพนันเนาะแล้วก็ call center นะคะแล้วก็งานออนไลน์ดีก็มีนะคะไม่ดีก็มีแบบนี้นะคะบางคนก็ ชอบมาทางแบบงาน อะไรเขาเรียกว่าอะไร call center อะไรแบบเนี้ย call center หลอกลวงผู้อื่นแบบนี้เนาะมันก็มีนะคะมันก็มีทั้งดีงานออนไลน์นี้มีทั้งดีไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบ ออนไลน์แบบ ขายตรงขายอะไรแบบนี้เนาะหรือว่างานแบบออนไลน์ที่แบบ มันไม่สุจริตนะคะก็คืองานแบบเขาเรียกว่าอะไร call center นั่นเองเนาะอย่างเช่นเราก็เห็นในข่าวบ่อยๆนะคะว่า call center หลอกลวงผู้อื่นแบบนี้เนาะ นะคะแล้วก็มี งานแบบเว็บการพนันเนาะแล้วก็งานแบบ เรียกงานออนไลน์ต่างๆนะคะ คืองานออนไลน์เนี่ยมันมีหลายประเภทมากๆนะคะ อยู่ที่เราว่าจะเลือกทำงานแบบไหนนะคะ บางคนก็แบบชอบไปในทางที่มันไม่โอเคไม่สุจริตแบบนี้ก็มีเยอะมากเลยนะคะ ในเชียงตุงก็มีเยอะมากนะคะ แต่ว่ามันคือยังไง คือใหม่ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมถึงเขาถึงชอบงานแบบนี้เนาะ งานแบบหลอกลวงคนอื่นอะไรแบบนี้มันก็มีเยอะนะคะ คือใหม่ก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เยอะเนาะมันไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ผู้คนว่าจะเลิกงานแบบไหนก็อยู่ที่เขาละกันนะคะ หรือคือเราไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามใครได้แบบนี้เนาะ ไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามไม่ให้ทำห้ามไม่ให้ทำไม่ดีนะ ห้ามมันห้ามกันไม่ได้จริงๆนะคะ เรื่องนี้นะคะ คือหลายๆคนคิดว่างานออนไลน์เนี่ยมันดีนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสุจริตนะคะ ก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่จิตสำนึกของเราละกันนะคะ ถ้าเกิดเราชอบไปทางนี้ก็โอเคนะคะ ไม่มีใครแบบว่าอะไร แต่ว่ามันไม่ดีอะเนาะ มันไม่ดีก็อยู่ที่เราเลิกทำดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่เราเลิกละกันนะคะ คืองานออนไลน์ต่างๆอ่ะ คือถ้าเราทำแบบอย่างสุจริตมันก็โอเค ก็น่าสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรเนาะ ก็อยู่ที่ไหนทำงานอะไรมันก็ทำแบบอย่างสุจริตเนี่ยมันก็แบบดีต่อตัวเราเนาะ แต่ถ้าเราทำแบบ การหลอกลวงผู้อื่นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่จิตสำนึกของผู้คนเนาะว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีเนาะก็อยู่ที่เขานะคะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาแบบ คือไม่ค่อยจะมีคนทำนาก็คือไปทำงานแบบ หลายๆทางมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปทำงานอยู่ประเทศไทย ทำงานอยู่เมืองลา หรือว่าทำงานออนไลน์อะไรต่างๆเนาะ มันก็มีสารพัดอย่างเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนทำนาสักเท่าไหร่ คือบอกเลยนะคะ ปีนี้นะคะ คือหาคนทำนายากมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ก็ออกไปทำงานต่างเมือง หรือว่าต่างแดนหมดเลยนะคะ หาคนทำนายากมากเลยนะคะ คือค่าแรงก็สูงมากเลยเนาะ สูงกว่าทุกๆปีนะคะ คือมันจะสูงไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ อย่างหนึ่งคือ การเช่าพื้นที่เนี่ยเขาไม่ได้คิดแพงนะคะ ที่ใหม่เขาทำเนี่ยก็เช่าเขาไม่คิดแพงก็เลยทำนะคะ คือแบบว่าเหมือนทำให้ทำฟรีเลยก็ได้แบบนี้เนาะ คือแบบว่าทุกๆปีเนี่ยคือเราทำนา 3-4 หัวเนาะ เขาเรียกว่า 3-4 หัวนะคะ คือมันไม่มีคนทำนานะคะ แล้วก็คือเขาก็ไม่อยากจะปล่อยให้ปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยล้างไว้แบบนั้นแบบนี้เนาะ เพราะว่าปล่อยล้างไว้แบบที่มันจะไม่ดีนะคะ เวลาเรามาปลูกข้าวเนี่ยมันดินมันจะแข็งแบบนี้นะคะ มันก็เลยมีหญ้ามีอะไรขึ้นนะคะ เขาก็ไม่อยากให้ปล่อยทิ้งนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเจ้าของนาเนาะ ก็เลยบอกว่า นั้นให้ทำฟรีเลยแบบนี้นะคะ แม่ก็เลยแบบเสียดายก็ทำไปเถอะ คือแบบว่าทำนาเยอะมากเลยนะคะทั้ง4หัวเลยนะที่ติดบ้านคือ1หัวนะคะแล้วก็อีก ไปข้างหน้าอีกประมาณ3หัวนะคะคือทำหมดเลยนะคะก็คือให้ข้าวเขานิดๆหน่อยๆแล้วแต่ให้อะไรนี้เนาะปีที่แล้วนี่ก็บอกว่าไม่ทำแล้วแบบนี้เนาะจะไม่ทำแล้วนาเพราะว่าไม่มีคนทำแบบนี้นะคะแม่ก็ไปบอกเจ้าของเจ้าของเขาบอกว่า นั่นก็ทำฟรีไปเลยแบบนี้นะคะแม่บอกว่า เขาให้ทำฟรีก็เลยทำนะคะคือหลายๆคนก็บ่นเนาะบ่นว่าไม่มีคนทำนาเลยหาคนยากมากเลยอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ท่าเหลือก็เหมือนกันหาคนทำนายากมากเลยนะคะ โอเคค่ะก็คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย